สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้คนคอหวยค่ะวิ่งล่างเด่นหกสองตัวล่างหกศูนย์หกหนึ่งหกสองสี่หกแปดหกเก้าหกค่ะ มาเลขสองสามแสนครั้งว่าที่ผ่านมาเข้าหกสามบนค่ะ งวดนี้วิ่งบนล่างให้เด่นห้าสองตัวบนล่างห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ ต่อมาแอชชาลิค่ะ save ไปค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะมีห้าหกห้าเก้าหกเก้าสองห้าค่ะ ต่อมาสายด่วนสองแสนค่ะวิ่งให้เด่นหกสามตัวหกหนึ่งหกสามหนึ่งหกห้าหนึ่งหกสองตัวหนึ่งหกหกหนึ่งค่ะ ต่อมาแนวทางสามตัวค่ะศูนย์ห้าหกห้าศูนย์หกสามห้าหกค่ะ ต่อมาแอช chalada ค่ะวิ่งให้เด่นหนึ่งสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ ต่อมาแนวทางสามตัวและสองตัวบนค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขประมูลล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งสองค่ะงวดนี้วิ่งล่างเด่นเก้าสองตัวล่างเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าสองเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดนาคิโนค่ะเลขวิ่งล่างเข้ามาเจ็ดงวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองค่ะงวดนี้ให้เด่นแปดเด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นสองค่ะ ต่อมาเลขสองละแสนค่ะวิ่งให้เด่นห้าสองตัวห้าศูนย์ห้าหกห้าเก้าสามตัวเก้าห้าหกหนึ่งห้าหกค่ะ ต่อมาแอดสุคนค่ะวิ่งให้เด่นหนึ่งเด่นหกสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหกเก้าหกสองหกห้าหกแปดค่ะ ต่อมาธนศักดิ์ค่ะสองตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาธนศักดิ์ค่ะสองตัวล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาสอนอโพดำสองตัวบนล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดมาน้อยค่ะสองตัวล่างมีหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ